Detonate the steel door inside the mansion with a bomb. Shock and activate your weapon downstairs.
อืม ยังไม่ทันปล่อยก็เจอผีเลยเหี้ย อุปสรรคเยอะไปไหนวะ
ใจคอแม่งกันทำให้แบบว่าเดินชิวๆเลย ขาดแค่พลูโตเนียมกับ gunpowder
รอดู
มีพลูโตเนียมแล้ว
มีเรเดียม แกะที่วิ่งไปหาแพะเอ้ยแพะที่วิ่งไปหาแพะอีกทีนะครับ
ได้ gunpowder แล้ว
ขาดอะไรอะนาฬิกา
กูมีนาฬิกา
ไปเก็บของอยู่สินะ
เออครบแล้วไปเลยไประเบิดเลย ล่าผีอีสปอร์ต
มัน respawn แม่งโคตรไม่แฟร์เลย
Go to the metro in the forest. Kill the executioner and tie him with a rope. All the main devices are there.
ทางไหนวะ
ขวา
เหมือนถือปืนในบ้านแล้วมันช็อตปะ
ใช่มันใช้ปืนในบ้านไม่ได้
นี่คือมีเชือกไหม
มี
มีเชือกอีกอันหนึ่ง
พวกมึงอยู่ในนี้เหรอ ล้มละ
ดูทางเข้าไปด้วยนะ
งูเนี่ยนะ
ต้อง drop ของก่อนวะ
ไม่ใช่สิ
ของเต็ม แต่ไม่เจอมีใครเจอไอ้นั่นปะโกสเกล กะโหลกแพ้
เจอ
กะโหลกแพ้มันเอาไปหายไปในเวเดนได้
ไอ้โฮม เก็บได้ปะ
หึ ยังไม่เห็นนะ
เจอมันผ่านแล้วมันไปแก้เชือกไอ้นั่นเหรอ
โฮมเก็บของยัง
หึเหลือเก็บได้ชิ้นไม่เก็บได้กี่ชิ้นนะ
สาม
อืมเต็มละ
หรือว่าเอาไปเลย
มันทิ้งของไงนะ
จี
กดเลขแล้วกด G
ถือของแล้วจี โอ้ย ไม่ต้องไปแล้วปะ
หมดแล้วเหรอ
หมายถึงว่าแค่ตรงมือก็น่าจะหมดแล้วปะ
อ๋อ
นั่นเลยอีกประมาณ3 ชิ้นงู
Find the correct room in the mansion, then test all the devices in that room.
เออครบละ แต่ไม่เจอโกสเกล
ที่ฟาร์มไม่มีเหรอ
ไม่มี
แต่เรามีปืนแล้วเนี่ยเราไปหาอีกก็ได้นะ
อืม ลองเดินดูก่อนก็
ไปดูไททันแล้ว
เอาแพ้หายไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยนี่ไง
อะไรอ่ะ
ที่ที่กูอยากให้มึงเห็น ตรงมาเรื่อยๆเลย
อะไรวะ
เห็นปะข้างหน้า
ไหนอ่ะ
คนเหรอ หายไปแล้วเต้นบีบอย
อุ้ย มูชายันเหรอ อุ้ยน่ากลัว
จริงได้ปะ มีปืนกลัวอะไร
ว่า กูว่าแล้วเอาดิเอาดิ
เอายิงดิ เป็นแค่ฉากมันเนี่ย คนบ้านวะ ไม่มีอะไรเนี่ยวะ
แค่ฉากเหรอ
เสียงอย่างเหี้ย อยากต่อยหน้าเดฟเลยอะ
อุ๊ย
อะไรอ่ะ
จอเขียว
อุ้ยในนี้ อะไรอ่ะเขียนว่าอะไรอ่ะ Can use the gun inside ใช้ปืนในนี้ไม่ได้
บอกว่าอะไร
มันถือว่าเป็นแมนชั่นเหรอ
มีคนยืนอยู่ข้างในด้วย
เจอ กูมองไม่เห็นนะจอกูเขียว
ครั้งที่พยายามเข้าไปเป็น radiation
อ๋อ หายละ เอ้าเดินมาแล้วเขียวอ่ะ
ใช่ไปเถอะ
ก็เพราะมันเหรอ
คือควรจะเข้าไปไหมคนที่ยืนข้างในเป็นยังไง
ใครชาแมน หรือตาฝาดก็ไม่รู้นะ
อุ้ยเฮียไกลไททันนี่วะ
ไหน
นี่ไงเฮียอยู่ตรงหน้ามึงเนี่ย
ไหนโอ้ยเชี่ย
โอ้ย เอาไงอยากรู้อยากเห็นก็เข้าไป ที่เรา ห้องนี้เข้าได้เหรอ เขาบอก ไอ้นี่กะโหลก มันมีของ ได้กะโหลกแล้ว
มีคอสด้วย
ขาออกนี่มีเฮียอะไรวะเนี่ยไอ้สัส กดดันมันเบลนะ
ก็คือมีไปรูทของ
เอ้ยมัน เต้นอยู่เหรอเต้นอยู่ไอ้เฮีย
ไปเถอะ กูรู้แล้วมันให้เข็มทิศมาทำไม เหี้ยเกมแม่ง ปืนเป็น gameplay ข้างนอกนะแต่ว่า หา evidence กับล่าผีเป็น gameplay ข้างในไอ้เหี้ย
ไอ้ลูกบาศก์ที่ทำอะไรได้ปะวะ อยากรู้เฉย
เมื่อกี้กูก็ลืมใช้การเขียนในสัตว์ตอนแม่งเดินมาเว้ย
มันมีการเขียนกี่อันอันเดียว
เดี๋ยว
เชี่ย ยากแล้ว เอาเกลือไปดีกว่า
ก็มีอะไรหาได้บ้างนะ bio เราไม่มี biometric scanner ป่ะหรือเก็บไปแล้ว
ไม่ไปโอนี่คือสีฟ้าเนี่ยเหรอ
ใช่
ถืออยู่ถืออยู่
โอเคก็น่าจะครบแล้วป่ะ radiation bio แล้วก็งูน่าจะช่วยระบุห้องได้ป่ะ
อืม
อ๋อ
อ่าเฮียข้างบน ห้ามเปิดประตูข้างบนนะ กูขังมันไว้ในตู้
ถามจริง ห้ามเปิดประตูห้ามเปิดตู้
เออห้ามเปิดตู้ชั้นบน ไอ้ที่ขึ้นบันไดมาแล้วห้องอยู่ทางซ้าย
ห้องนอนนะ
เออ ห้ามเปิดประตูตู้
บ้ามันจะอยู่ในนั้นเลย
ไม่รู้อะถ้าเกิดใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เมื่อกี้กูขังมันไว้อะ เดี๋ยวนะ You are dead แต่ว่า sanity กูยังลดอยู่
ไอ้จอห้องข้างบนปิดประตู ห้องที่คนตาย ขึ้นบันไดมาซ้ายมือ
ต้องหารอยจากอะไรวะ
ลองดูที่ประตูประตู
ประตูเนี้ยนะ
เออ
อะไร
แต่ radiation มันก็ไม่แดก
ต้องเข้าไปปะ
เดินออกห้องแล้วมันเป็นหนึ่งแต่ว่าอยู่ในห้องมันเป็นสอง ที่ห้องนี้มีปฏิกิริยาแรง น่าต้องเอาอย่างอื่นมาวางว่ะ มึงหยิบมือว่างมาหยิบสปีดไปด้วยอันหนึ่ง แต่โดนผีนี่คือ ตั้ง โดนผีนี่คือแบบว่าไม่มีศพให้นี่เลย
กูอยู่ในตู้อะ
อ๋อคือศพมันอยู่ในตู้
คงใช่เลย
โอเค
ไอ้นี่คือแบบว่า ถ้าพวกมึงมาเปิดตู้กูจะเดินออกไปได้ปะ <laughs> อันนี้กูเดินออกไปไหนไม่ได้
มันไม่ได้ขังมันขังตัวเอง ไม่มันไม่มีเลเซอร์ออกมาแสดงว่าไม่ใช่ว่ะไอ้จอเครื่อง DOTS มาวางนะ ปิดประตูไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัส
ล่า
แต่พ่อมึงอะ
มันล่า
เปล่าเหี้ยมัน พุ่งแช่กูเว้ย
ก่อนเลยเหี้ย
<laughs> ตัวงอใส่ผม
โคตรเหี้ยเลย แม่ง พี่กูลงไม่พักเลยเนี่ยไอ้เหี้ย You here? You are a sign.
เสียงเหี้ยว่ะ
You here? Not a sign. These are a sign. ว่าไม่ถูกแน่เลยวะ
เฮียแต่มันออกมาห้องนี้นะ
ใช่มันก็เล่นประตูห้องนี้เมื่อกี้
แล้วตอนมันลากก็คือแบบ กูหันหลังมาเจอไหม เพราะกูจะเข้าตู้ไอ้สัส
ไม่ใช่ห้องนี้มันเป็นห้องไหน Radiation อะไรมันก็ชี้มาที่ห้องนี้หมดเลย
มันขึ้นเท่าไหร่
สอง
ห้องข้างล่างปะ เหี้ย
จะเอาเข้าไปแอบในตู้ก่อนไหม แล้วมึงถืออันนี้ไป
คืออะไรวะ ทำไมกูต้องมายืนที่นี่
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อเอาเครื่องนั้นมากูจะลงมาดูข้างล่าง ไอ้สัตว์เอาเครื่องนั้นมากูจะลงมาดูข้างล่าง
เปิดประตูไว้จ้อง
ดอกเครื่องมาสิวะไอ้
เอ้า อะไรวะไอ้สัส
กูบอกว่ากู
แล้วเราจะกูทำอะไรกูโรยเกลือด้วยครับ
ไปแอบแอบมึงแอบมัน เฮ้ยเฮียคืออะไรนี่
นี่อะไรเกลือ
เออ
นี่กับเมือก เมือกสลับ หรือคือแบบ ฆ่ากูแล้วพอใจแล้ว
ห้องน้ำสี่ ห้องน้ำสี่เว้ย
อืม
แล้วให้กูทำเหี้ยอะไรแบบนี้เนี่ย
ย้ายของ
เฮ้ย
หน้าของหน้าของ
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมมันถึงมาเกิด
ห้องน้ำอยู่วะ อ๋อห้องน้ำ
ชั้นล่างดิ
Mark the working
เหี้ย
ห้องน้ำ
devices in the
จำสแกร์
แดงห้องน้ำแดงห้อง แดง
If you have found the correct demon, summon and hunt it.
จำสแกร์ กูไอ้สัส
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละเอาของไว้ห้องนี้
ห้องนี้กูมาแอบเลย ตอนที่โอมตายกูมาแอบ นี่คืออะไร
เหี้ยถ้างั้นมันเปลี่ยนห้องได้เหรอวะ หรือแบบห้องเกิดกับห้องไอ้นี่ไม่เหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดสุ่ม มันเกิดตามเราเนี่ยที่กูบอก
เว้ย กูตลอดเลยไอ้สัส เกิดหลังกู
ผีมาเหรอ
อ่ะยัง
เสียงคนหายใจไอ้สัส
ถ้าจอเป็นขาวดำคือผีมา
วางเลยวางเลย มึงถืองูไว้มึงถืองูไว้ ไอ้เครื่องคุยอยู่ไหน
ต้องคุยเหี้ยอะไรวะ อยู่กับมึงก็ได้ละ
ลงบนเหรอ
เฮ้ยงูตาย
งูตายใช่ปะ
เออ
อืมเครื่องคุยอยู่ข้างบน
สัตว์
Snake กับ Radiation ยังเหลืออีก เป็นไปได้สี่ตัวต้องเลือก ต้องหาอยู่ Biometric อยู่ข้างนอกวะ เดี๋ยวกูไปเก็บมันมึงแอบไป เนี่ยมีรอยผีอยู่ที่ประตูไอ้สัตว์เห็นไหม
ฮะ
ในตู้เลยมีรอยผีอยู่ในตู้
เอาแล้วให้กูไปอยู่ในตู้ไอ้เหี้ย
เนี่ย
ให้กูไปแอบอยู่กับผีอ่ะ
โอเค Claymore Claymore เลือกแล้ว Claymore
เคมอ
evidence มีสามอย่างคือ biometric snake มันนะออกไปคุยข้างนอกนะ โอเค
หาหมอ
evidence มีสามอย่าง คือ biometric reader snake แล้วก็ radiation finder Claymore แล้วก็ evoke evoke นี่คือยังไงต่อนะ เดี๋ยวขอดูนะ
กิน
Claymore
โอ้โหเดี๋ยวนะ
Live in radioactive area and like to touch surrounding the aggressive and cold demon it hate ghost skull
ถ้าไทยผิด
โกสเกาไฟไหม้นี่คืออะไร
มันไม่เหรอ
เออมันไฟมันลุกมันอยู่
มันไม่ชอบไงไอ้ Claymore เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อนหลังจาก
Your goal is to identify the type.
อะไร
ที่ได้ evidence ทั้งหมดแล้วยังไงต่อ
Place it on the ghost spawn near you 2 seconds after making a sound.
ผี if they are table ไม่
There is no place it on go 6
ถ้าเจอทุกอย่าง แล้ว
grab after to detect the type of demon, you need devices in the forest. Some demons are sensitive. After obtaining the main devices, go back to the mansion and test the devices one by one.
Summon and Hunt
Grab this and go through all the rooms.
โอเค ถ้า evoke ก็น่าจะ summon มันมา hunt นี่คือทำไงไม่รู้กระสุนมีเท่าไหร่
ศูนย์มี15นัดกับอีก2แม็ก
โอเคได้อยู่ เดี๋ยว evoke เลยดูว่าจะ
แจกยาก
hunt มันจะ hunt ยังไง เราต้อง hunt มันยังไง If you get it wrong you die. Do you accept that?
เขาดาวแล้วอะ
Go to the cross in front of the mansion. ฮะ cross อะไรวะ อ๋อ นู่นนู่นนู่นจอง
สเปซนี่คืออะไรอ๋อต้องอ่านด้วยปะเนี่ย
อะไรวะ
อะไรอ่ะ กูต้องอ่านวะ
ไม่ต้องหรอก
Take the demon's liquid and place it into the nuclear device in front of the mansion.
นิวเคลียร์ดีไว้คืออะไร
Then flee to the metro you came from.
Take fluid and place it to nuclear device in front of the mansion then flee to the metro you came from. โอเคฮะ Turn on nuclear ไปไปไปกลับไปที่ทางเข้าแรก
กลัวจากบ้านไม่ได้เลย
มึงเป็นผีในบ้านนะไปเลย
เอาจบแล้วเหรอ
เฮีย
เฮีย
โอ้ level up
อู้ โหเกมมึง
ก็กูอะ
มีปืนฉลอง
ยิงระบายความอึดอัดที่ต้องกระซิบกระซาบไอ้เหี้ย
มันออกได้ไหมเนี่ย
เพื่อจะใช้ได้เลยคอนเซ็ปต์
อ่ะแล้วไง
รอเวลา
หรือก็คือแบบกูยังเป็นวิญญาณอยู่แล้วกูไม่ได้ไปตรงนั้นก็เลย
เออมันรอมึงมาที่เมโทร
<laughs>
<laughs>
กูออกจากบ้านไม่ได้
แต่เวลาหมดก็น่าจะตัดปะ เออโอเค มีทันอินเจกได้เงิน50
นะ
experience 500 level 1 exceed